สวัสดีค่ะนักเรียนคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแยกสารนะคะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะ วันนี้จะมาพูดถึงการใช้แม่เหล็กดึงดูดนะคะ ในการดูดสารนะคะ เป็นวิธีการแยกสารผสม ที่ในส่วนประกอบหนึ่งของสารผสมมีสมบัติในการถูกแม่เหล็กดึงดูดได้ เรียกว่าสารแม่เหล็ก แม่เหล็กที่จะดูดได้ก็จะเป็นพวกเหล็กต่างๆนะคะ อย่างเช่นคลิปนะคะ ตะปูนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นใช้แม่เหล็กดูดได้นะคะ วิธีการแยกสารด้วยการใช้แม่เหล็กดึงดูด เราก็จะวางแม่เหล็กนะคะ ให้สัมผัสกับสารผสมแล้วยกแม่เหล็กขึ้นนะคะ ตามภาพนะคะ ก็จะเป็นแม่เหล็กดูดคลิปขึ้นมานะคะ ทำให้สารที่มีสมบัติในการถูกแม่เหล็กดึงดูดได้นะคะ ถูกแม่เหล็กดูดแยกออกจากสารที่ไม่มีสมบัติในการถูกแม่เหล็กนั่นเองนะคะ ต่อไป การใช้แม่เหล็กดึงดูด ใช้แยกสารที่เป็นสารแม่เหล็กด้วยแม่เหล็ก เช่น ผงตะไบเหล็กในทรายนะคะ ผงเหล็กและผงกำมะถัน สารที่มีสารแม่เหล็กเช่น เหล็กโคบอลต์แล้วก็นิกเกิลนะคะ อย่างเช่นอันนี้เป็นวิธีการแยกสารด้วยการใช้แม่เหล็กดึงดูดนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าปั้นจั่นนะคะ เราก็จะใช้ปั้นจั่นในการ แยกนะคะ ดูด สารที่เป็นเหล็กขึ้นมานะคะ ต่อไป การรินออกนะคะ เป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งนะคะ ผสมอยู่กับของเหลว โดยของแข็งจะไม่ละลายในของเหลวนั้นนะคะ เอง วิธีการแยกสารด้วยการรินออกคือค่อยๆรินสารส่วนที่เป็นของเหลวนั้นรินออก วิธีการแยกสารด้วยการรินออกคือค่อยๆรินสารส่วนที่เป็นของเหลวให้แยกออกจากส่วนที่เป็นของ อย่างเช่น เมื่อเราหุงข้าวนะคะ เราก็จะรินน้ำออกมานะคะ ส่วนที่เป็นของแข็งก็จะอยู่ในหม้อนั่นเองนะคะ อันนี้การแยกสารด้วยการรินออกนั่นเองนะคะ รินน้ำซาวข้าวเพื่อแยกออกจาก เมล็ดนั่นเอง การแยกสารด้วยการรินออกเมื่อเราล้างผักนะคะ ล้างมะเขือเทศเนี่ยเพื่อแยกน้ำออกจากมะเขือเทศนั่นเอง การรินออกนะคะ ต่อไปการตกตะกอนเป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งแขวนลอยอยู่ในของเหลวนะคะ โดยสารผสมนั้นจะมีลักษณะขุ่น อย่างเช่นอะไรคะ นะคะ แล้วเราก็จะใช้น้ำคลองใช่ไหมคะสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะใช้ สารส้มในการแกว่งเพื่อให้ นะคะสารส้มนี้จะไปเกาะฝุ่นละอองข้างในนะคะให้รวมตัวกันแล้วทำให้ ตกตะกอนลงมาที่ใต้แก้วบีกเกอร์นี่นะคะ สารส้มก็เป็นสารเคมีที่เป็นก้อนแข็งๆนะคะ สีขาวมีสมบัติละลายน้ำนะคะทำให้สิ่งที่แขวนลอยมาเกาะจนมีน้ำหนักมากแล้วตกลงนอนก้นภาชนะเมื่อสารแขวนลอยตกตะกอนหมดแล้วน้ำก็จะใสขึ้นนั่นเองนะ อย่างเช่นตัวอย่างการแยกสารด้วยการ ตกตะกอนนะคะอันนี้ ขั้นตอนหนึ่งของการบำบัดน้ำเสียโดยการทำให้การ ตกตะกอน การแยกสารผสมในชีวิตประจำวันมีวิธีการต่างๆเช่นอันแรกนะคะ การหยิบออกนะคะแยกกรวดออกจากเมล็ดข้าวสารนะคะโดยใช้วิธีการหยิบออกนะคะ ใช้การกรองแยกกากมะพร้าวออกจากน้ำกะทินะคะใช้ผ้าขาวบางหรือใช้กระชอนก็ได้นะคะ ต่อไปใช้การรินออกแยกน้ำซับข้าวออกจากข้าวสารนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นการแยกสารผสมในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ จบแล้วนะคะเดี๋ยวนักเรียนไปทำ การบ้านหน้า 22 นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะถ่ายรูปส่งไปอีกทีนะคะให้นักเรียนทำใส่สมุดแล้วก็ส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์นะคะ วันนี้ก็ขอจบการ เรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ